ขายหุ้นไปแล้ว 50%แต่ยังได้กำไรต่อเนื่อง เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะไม่ต้องกลัวหุ้นลง แต่ยังได้โอกาสทำกำไรถ้าหุ้นขึ้นต่อ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้ คือเทคนิคดึงต้นทุนออก แล้วปล่อยให้กำไรรัน หลักการง่ายๆ คือ เมื่อหุ้นขึ้นไปตามเป้าหมาย หรือมูลค่าหุ้นดูแพงจนเกินไปทำให้มีความเสี่ยงในการถือเยอะขึ้น เราจะขายออกมาในจำนวนที่เท่ากับเงินต้นที่เราลงทุนไปตอนแรก ส่วนที่เหลือปล่อยให้รันต่อไป ข้อดีของเทคนิคนี้คือ 1. เราล็อกกำไรเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดทุน เพราะเงินต้นเราได้คืนมาแล้ว 2. หุ้นขึ้นต่อเราก็ได้กำไรเพิ่ม หุ้นลงเราก็ไม่เสียใจมาก เพราะขายไปบางส่วนแล้ว 3. ลดความกดดันทางจิตใจ เทคนิคนี้เหมาะกับคนที่ชอบความมั่นคง และต้องการลดความเสี่ยง แต่ยังอยากได้โอกาสในการทำกำไรต่อไป ลองนำไปใช้ดูนะครับ แล้วมาแชร์ผลกัน